ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้วันน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่ง ยังอยู่ในเดือนธันวาคมพ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ที่มาของการตั้งปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานนะครับว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ คือในปี 2015 นะครับ มีพระโพธิสัตว์เนี่ยมาประทับทิพยานที่ไต้หวันนะครับ แล้วก็ให้ชาวธรรมทั้งไต้หวันทั้งพ้นทะเล กราบพันกราบพร้อมกับตั้งปณิธานหนึ่งข้อ เพื่อ แสดงเจตนาต่อเบื้องบนนะครับ มาแต่หนังสือก็ให้มาตั้งปณิธานส่วนตัวได้สองข้อ ปณิธานมหาอภัยทานจึงเกิดขึ้นนะครับ การตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย เพื่ออะไร คือเพื่อการที่ หลายๆคน อยู่ห่างสถานธรรมอายุมาก แล้วก็ หลายคน รับธรรมะแล้วก็ไม่ได้ไปสถานธรรม จึงเป็นโอกาสของเขาทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ ได้ตั้งปณิธานทดแทนการกราบ 1,000 กราบนะครับเนี่ย เพราะว่าการต้านภัยพิบัติเนี่ยต้องใช้พลังมาก จึงต้อง พระอาจารย์มาเมตตา ปี 2554 ให้ถันจู่ อย่าดูเบาปล่อยปะละเลย3ใบคำขอ5ปณิธานน่ะ แล้วปณิธานข้อที่5ส่วนใหญ่ ทุกคน ยังไม่มีโอกาสได้ตั้ง คือ3ใบคำขอใบแรกก็คือ รับธรรมะ รับธรรมะแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นี่รับธรรมะ กิเลสกรรมวิบากจะหายไป คือการชดใช้ทางสถานธรรมไม่ได้บอกว่าคือการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเพื่อเอากิเลสกรรมวิบากออกนะครับ แล้วการบำเพ็ญน่ะจะง่าย เพราะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยจะดูตรงนี้นะครับ กิเลสเนี่ยเป็นอุปสรรคเพราะกิเลสเนี่ย เป็นเครื่องมือทำให้สร้างกรรม กรรมก็เป็นเครื่องมือทำให้เกิดวิบาก วิบากก็เป็นเครื่องมือทำให้เกิดกิเลสอันนี้มันเกี่ยวข้องกันระหว่างเรากับผู้อื่นนะครับมันเกี่ยวข้องกันถ้าดูวงจรนี้ให้ดีๆอ่ะมันเกี่ยวข้องกัน คือ ทั้งภายในและภายนอก เริ่มต้นจาก ผู้อื่นวิบากผู้อื่นมาใช้หนี้เรานะครับเราก็เกิดกิเลสแล้วสร้างกรรม พอเราสร้างกรรมเสร็จเราก็ไปเป็นลูกหนี้เขา เราก็ ไปใช้หนี้เขาทำให้เวียนกันอย่างเงี้ยเขาเดี๋ยวเขาก็เกิด กิเลสเดี๋ยวเราก็เกิดกิเลสฉะนั้น การบำเพ็ญธรรมเนี่ย จะสะดวกเนี่ย เราต้อง เอากิเลสกรรมวิบากเนี่ยออกจากชะตาชีวิตของเรา พระอาจารย์มาให้เราตั้งสถานธรรมมากๆเพื่ออะไรเพื่อลบล้างหนี้กรรมหนี้เวรนะครับการรับธรรมะก็คือได้ลบล้างหนี้กรรมตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันรับธรรมะนะครับ แล้วก็ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเพิ่มอีกข้อหนึ่ง เพื่อล้างหนี้เวร หมายถึงหนี้เวรเก่าทั้งหมด 60,000 ปีเนี่ย คือ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิดการ ให้อภัยกันแบบ ต่อเนื่องแบบ โดมิโนอ่ะ พอให้อภัย ไปถึงสิ้นสุด ถึงเจ้าหนี้เราถึงพญามารอสูรก็จึงให้อภัยกันหมดนะครับ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า วงจร เนี่ยวงจรของ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัย การแก้ก็ต้องแก้ที่เหตุนะครับเพราะว่าถ้าแก้ที่ผลน่ะมันจะไม่จบไง พระอาจารย์จึงต้องให้ตั้งสถานธรรมเยอะๆเพื่อเอา ล้างกรรม ล้างวิบากให้เวไนย คำว่าเวไนยเนี่ยก็หมายถึงว่าผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ตอนนี้เราก็รู้วิธีนะครับว่าจะช่วย คนที่รับธรรมะแล้วได้ยังไงก็คือให้ถันจู่ นำรายชื่อของคนที่รับธรรมะแล้วทั้งหมด มาถวายปณิธานเพิ่ม ให้เขาเหล่านั้นอีกหนึ่งข้อ แล้วก็ ให้ทุกคนญาติธรรมเป็นสะพานบุญ นำรายชื่อพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน มาถวายมหาอภัยทานนี้ให้เขาอีก เขาจะได้เลิกเป็นเจ้าหนี้นายเวรซึ่งกันและกัน เพราะว่าเรามาพบกันเนี่ยไม่ใช่บังเอิญไง เราล้วนแต่อธิษฐานจิตมาพบกันเพื่อ ชดใช้แล้วก็รับ หนี้เวรซึ่งกันและกัน จึงถือว่าโชคดีครับโชคดีโชคดีทั้งเขาทั้งเรานะครับจะหมดหนี้ทั้งเขาทั้งเรา นี่คือประโยชน์ ของการสร้างสถานธรรมเยอะๆเนี่ย ก็เหมือนที่คลิปก่อนบอกว่าทางโลกเขาสร้างคาแคร์เยอะๆก็ไว้ล้างรถยนต์สถานธรรมเยอะๆก็ไว้ล้างหนี้กรรมหนี้เวรให้เขา ถ้าหมดหนี้กรรมหนี้เวรโลกก็สันติภาพครอบครัวก็ปองดอง เพราะว่าเราตัดเหตุไง ตัดเหตุแห่ง ความวุ่นวายอ่ะ เวลานี้ อาวุโสจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ทำนะครับ เพราะว่าการทำเท่านั้น จะได้ ลดภัยพิบัติได้ เปรียบเหมือนการให้อภัยอ่ะ ถ้า เราไม่รู้จักให้อภัยเราจะไม่รู้จัก เมื่อเรารับการอภัย ส่วนใหญ่เราจะ นิยมแต่ขออภัย แต่ถ้าเราไม่รู้จักว่าการให้อภัยเป็นยังไงเราขอยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ว่าได้รับแล้วมันจะเป็นยังไงเปรียบมันเหมือนเราไม่รู้จัก ผลไม้ชนิดหนึ่งเราไม่รู้จักเราเข้าไปในป่าไปหาผลไม้ทั้งที่ผลไม้ชนิดเนี้ย เขาก็เราก็เดินผ่านไปผ่านไปก็เห็นเขาเนี่ยแต่เราไม่รู้จักไงพอเราไม่รู้จักเราก็ ยังหาอยู่นั่นแหละเพราะเราไม่รู้จักอ่ะมัน ก็ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าก็หาไม่เจอเพราะไม่รู้จักไง เหมือนในคิริโมนนทสูตรอะพระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าเราไม่รู้จักทองเนี่ยถึงเรานั่งทับอยู่นะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นทองอะเหมือนเราไม่รู้จักพลอยอะเหมือนเราไม่รู้จักพลอยเนี่ย เราก็เห็นเป็นก้อนหิน มันก็ดำๆมันก็ไม่มีแสงไม่มีอะไรเพราะถ้าพลอยดิบที่ขุดขึ้นมาใหม่ๆเขายังไม่ได้เจียมันไม่ได้มีแสงไม่มีอะไรถ้าคนไม่รู้จักนะ ก็เลือกไม่เป็นน่ะระหว่างหินกับพลอยอะไรทำนองนี้นะครับเหมือนเราขออภัยเนี่ยแต่เราไม่รู้จักให้อภัยเนี่ยเราก็ขอไปอยู่อย่างนั้นแหละมันก็ไม่รู้จักว่าการได้รับการอภัยมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้เรา การบำเพ็ญธรรมอ่ะ มันจะสะดวกถ้าไม่มีกิเลสกรรมวิบาก มารบกวนน่ะฉะนั้นรีบเอาออกนะครับแล้วเราก็เอาออกให้เขาด้วยแล้วโลกก็จะสันติภาพ ตลอดกาล แล้วจะได้ประโยชน์ยังไงมีคนถามว่าเอามาตั้งปณิธานมหาอภัยทานแล้วจะได้อะไร ก็ได้รับการคุ้มครองจากพระโพธิสัตว์กวนอิมกับพระอาจารย์นะครับเพราะว่า จากประจักษ์หลักฐานเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยหลังจากเรารับธรรมะแล้วเนี่ยพระอาจารย์จะค้ำประกันให้เรา3 ปีนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้า3 ปีไม่ได้ตั้งปณิธานอะไรใหม่หรือว่าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเนี่ย ก็จะหยุดการค้ำประกันเปรียบเหมือนทางโลกเราไปทำประกันกับบริษัทประกันเนี่ยเขาก็ปีต่อปีถ้าเราไม่ไปต่อมันก็ไม่ค้ำประกันต่อละ ถ้าเราตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยพระโพธิสัตว์กวนอิมกับพระอาจารย์เนี่ยจะค้ำประกันให้ตลอดกาลเลยจนหนี้เวรมันหมดอายุเลยอ่ะ เข้าพุทธาลัยได้ตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสของทุกคน ทุกคนที่รู้จักกับเราเนี่ยเขาก็เกี่ยวกรรมกับเราฉะนั้นเราก็ช่วยเขาได้นะครับด้วยการเอาชื่อเขามาถวายปณิธานมหาอภัยทานให้เขา มีคนถามว่า ไม่รู้แล้วทำได้ด้วยเลย ถ้าไม่รู้ได้ผลดีฝ่ารู้นะครับผู้น้อยเปรียบเทียบหลายคลิปแล้วว่า พระพุทธเจ้าบอกเราจะรู้ว่าบาปเนี่ยทำแล้วมันมีผลไหมพอทำไปแล้วกรรมที่ทำมันมีผลครับ เราจะรู้ว่า เกลือเค็ม น้ำตาลหวานอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้หรือไม่รู้พอเรากินมันก็ เค็มเกลือมันก็เค็มน้ำตาลมันก็หวาน ยาพิษเราไม่รู้เรากินเราก็ตายรู้กินก็ตายฉะนั้นรู้กับไม่รู้ไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันอย่าไปเข้าใจผิด บางคนไปบอกว่าตั้งใจกับไม่ตั้งใจ ก็เหมือนกันนะครับกรรมที่ทำแล้วตั้งใจก็มีผลไม่ตั้งใจก็มีผล มันไม่มีข้อยกเว้นหรอกคือไอ้ที่เขาพูดอย่างนั้นเพื่อให้ทุกคนน่ะตั้งใจมันจะได้ทำได้เยอะๆหน่อยอะไรทำนองนั้นนะครับแต่มันเป็นปีกย่อยตรงนั้นมันเป็นปีกย่อย ฉะนั้นแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย การบำเพ็ญเนี่ยมันก็ วิธีการต่างกันแต่เป้าหมายเดียวกันนะครับ ขออภัยครับ ฉะนั้น บำเพ็ญยุคสุดท้ายเนี่ยเรารับธรรมะแบบฉับพลัน เราก็ล้างหนี้ เวรแบบฉับพลันได้หนี้กรรมไม่ต้องล้างเพราะรับธรรมะแล้วมันจบแล้ววะ ขออภัยครับ วันนี้ก็ ใช้เวลาอาวุโสมาเยอะแล้ว หากสงสัย สอบถามได้นะครับ หากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานอภัยอาวุโสให้อภัย ขอบคุณครับสวัสดีครับ